สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอจ้า ผัดพริกแกงหมูกับหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปต้มหน่อไม้กันนะคะทุกคน อันนี้คือหมูนะคะ เราไปล้างหมูกับต้มหน่อไม้นี่พริกแกงแม่พี่กล้วยนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันทำกันเลยจ้า เราก็ต้มหน่อไม้กันเลยจ้า ไปหั่นหมูรอกันเลยจ้า รอหน่อไม้ต้มเพื่อหายเปรี้ยวนะคะ หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับพริกแกงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน่อไม้สุกหรือยัง เปิดเลยจ้า โอ้ หน่อไม้เดือดแล้วสุกแล้วจ้า ไปกันเลยจ้า ผัดพริกแกงกันเลยจ้า เดี๋ยวเราเอาหมูใส่กันเลยนะจ๊ะ หมูใส่แล้วเราก็ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ ตามสไตล์นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกมาก ชอบไม่เผ็ดก็ใส่พริกน้อยนะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่หน่อไม้กัน ใส่หน่อไม้ไปเลยนะคะ ก็ผัดให้เข้ากัน เราจะเติมน้ำไปนิดหนึ่งนะคะ ตามสไตล์นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกการทำกับข้าวนะคะ แล้วแต่ความถนัดใครถนัดของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ จะใส่น้ำไปนะคะ เพื่อจะเคี่ยวหน่อไม้ให้มันแห้งกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยจ้า สุกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาใบไม้มาใส่กันนะคะ ใบกะเพรานะคะ เดี๋ยวเราเอาใบกะเพรามาใส่กันเลยค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะทุกคน อันนี้เราก็เอาข้าวเทใส่ไปในแกงที่เหลือนะคะ แล้วเราก็คนกุเลงให้เข้ากันนะคะทุกคน ไปกินกันเลยจ้า พริกแกงหน่อไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินคู่กับแกงหน่อไม้กันเลยจ้า แล้วจ้าแกงหน่อไม้ของเรา ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยพร้อมกับข้าวคลุกนะคะ ไปกินข้าวกันเลยจ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ